สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น พี อี อาร์ เอฟ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Room Service News นะคะ วันนี้อยู่กับจีน่ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะ ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีเรื่องให้ต้องออกมาพูดกันอีกแล้วนะคะสำหรับสาวคนนี้พระพายนั่นเอง หลังจากที่เธอนั้นตกที่นั่งลำบากนะคะ มีคนตาดีเขาแอบอ้างนะเขาบอกว่าเห็นพระพายเนี่ยไปเช่ารถอยู่กับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นมือที่สามที่ทำให้คุณเวียร์และก็เบลล่าเลิกลากันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูข่าวนี้กันค่ะ ชาวเน็ตนะคะงัดหลักฐานช่วยกันใหญ่เลยนะคะสำหรับพระพาย รมิดาค่ะพ้นข้อหามือที่สามทำเวียร์เลิกเบลล่าราณีพบว่าแฟนเนี่ยเป็นลูกชายของคุณเนวินชิดชอบนะคะก็มีการลงรูปกันหยกๆด้วยล่ะค่ะงานเข้าเต็มๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับนางเอกสาวคลื่นลูกใหม่ของช่องเจ็ดอย่างพระพาย รมิดาหลังจากที่มีชาวเน็ตนั้นเปิดวาร์ปนะคะอ้างว่าเธอเนี่ยคือสาวปริศนาที่เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นควงไปเช่ารถที่จังหวัดน่านและก็เดานะคะว่าอาจจะไปถ่ายละครที่เล่นด้วยกันก็ทำให้คนนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นสาวเบลล่าราณีค่ะ แต่ก็มีบางรายนะคะโยงว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้หนุ่มเวียนั้นเลิกลากับสาวเบลล่าก็ได้จนมีบางคนก็ไม่พอใจนะคะแต่หลังจากที่เป็นข่าวฮือฮาเนี่ยผู้จัดการของพระพายก็ออกมาชี้แจงกับสื่อดังค่ะว่าพระพายเนี่ยไม่เคยไปนั่นกับหนุ่มเวียแล้วก็มีหลักฐานด้วยนะคะเป็นไฟล์บินในวันที่เกิดประเด็นขึ้น นอกจากนี้นะคะชาวเน็ตอีกด้านเนี่ยยังออกโรงช่วยต้านกระแสดราม่าว่าจริงๆแล้วพระพายเนี่ยมีหนุ่มคนรู้ใจที่กำลังคุยๆกันอยู่แล้วนะคะซึ่งก็เป็นหนุ่มนอกวงการแถมดีกรีไม่ธรรมดาค่ะนั่นก็คือแน่นโชติชนกนะคะชิดชอบลูกชายคนเล็กของเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวนะคะก็พบว่าฝ่ายชายเนี่ยเพิ่งจะลงรูปคู่กับพระพายเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองซึ่งก็เหมือนเป็นการยืนยันนะคะว่าความรักของทั้งคู่นั้นยังปกติดีเหมือนเดิมค่ะ อืมซึ่งตอนนี้นะคะก็คือเป็นข่าวลือนั่นแหละหลังจากที่มีข่าวออกมาแต่ว่าพระพายกับแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยก็คบหาดูใจกันมาสักพักแล้วก็มีการเปิดเผยด้วยนะคะก็คาดว่าคนในช่องนี้ก็รู้กันมาตลอดค่ะ อ่ะมาต่อกันที่พี่ใหม่สุคนธวากันมาดีกว่านะคะถือว่าเป็นลูกที่กตัญญูมากๆเลยล่าสุดนะคะนอกจากจะซื้อบ้านซื้อรถเบนซ์ให้กับคุณพ่อแล้วก็ยังหอบเงินก้อนโตให้กับคุณพ่อด้วยล่ะค่ะ ถือว่าเป็นคนบันเทิงนะคะที่ขึ้นแท่นเป็นลูกกตัญญูและดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีมาโดยตลอดสำหรับนางร้ายพิธีกรสาวพี่ใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวเพิ่งซื้อรถเบนซ์แล้วก็บ้านหลังละห้าสิบสามล้านบาทตอบแทนพระคุณของคุณพ่อที่เลี้ยงดูเธอมาอย่างดีค่ะ ล่าสุดนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อซึ่งคุณใหม่สุคนธวานั้นก็ได้โอนเงินกับคุณพ่อก้อนใหญ่นะคะเป็นจำนวนเงินถึง เก้าหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมเขียนข้อความว่า Happy Birthday พ่อสุดที่รักของลูก พ่อคือลมหายใจของลูกเสมอ นอกจากจะซื้อรถเบนซ์ให้กับพ่อก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าพ่อเนี่ยขับรถเก่าๆมือสามมือสี่มาโดยตลอด ก็มาซื้อบ้านหลังละ ห้าสิบสาม ล้านให้กับคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อนั้นอยู่บ้านไม้ผุพัง รถเก่าหรือบ้านไม้เนี่ยไม่ใช่ไม่ดี งดดราม่านะคะ อันนี้เธอก็วงเล็บไปด้วยนะคะ ลูกก็อยากโอนเงินก้อนนี้ให้วันเกิดพ่อ อยากให้ก็ให้เลย เพราะว่าเดือนนี้ยังมีงานทำ ได้ทำงานมีคนจ้าง เผื่อเดือนหน้าเนี่ยไม่มีงานก็จะไม่มีตังค์ให้พ่อ กลัวอนาคตที่สุด เพราะมันคือความไม่แน่นอน เดือนนี้นะคะมีงานที่รู้ว่ามีแน่ๆ ก็อยากที่จะให้พ่อเนี่ยเอาตังค์ไว้ใช้นะ รู้ว่าพ่อไม่ต้องการ ไม่อยากให้ได้ทุกอย่างที่เอ่ยมา เพราะว่าพ่อคนนี้ไม่เคยขอเงินลูก ไม่เคยยืมเงินลูกแม้แต่บาทเดียว หรือสักครั้งเดียวในชีวิต เพราะพ่อเป็นพ่อที่น่ารักแบบนี้ ลูกจึงอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับพ่อ รักพ่อนะ ขอบคุณที่เป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีที่สุดในชีวิตลูก หลังจากที่เธอโพสต์ภาพเป็นสลิปเงินเดือนลงไปเนี่ยนะคะ เป็นเงินที่เธอนั้นโอนให้กับคุณพ่อนี่ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคอมเมนต์ในแนวบวกนั่นเองนะคะ ชื่นชมที่คุณใหม่นั้นเป็นตัวอย่างที่ดีกับสังคมค่ะ มาดูพี่ฮายอาภาพรกันบ้างนะคะ นี่ก็เพิ่งจะทำบ้านใหม่หลังใหญ่เลย ล่าสุดนะคะ มีการเลือกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเข้าไปในบ้านแล้ว โอ้โห อลังการสมชื่อพี่ฮายจริงๆค่ะ ฮายอาภาพรนะคะ เผยบ้านใหม่ตกแต่งหรูหรา โอ้โห นี่แหละอย่างที่ภาพเราได้เห็นนะคะ แค่โซฟาตัวเดียวเนี่ยก็อลังการมากเวอร์ค่ะ สมกับเป็นบ้านของตัวแม่นะคะ เริ่มขั้นตอนการตกแต่งแล้วสำหรับบ้านของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังฮายอาภาพร หลังจากที่เจ้าตัวนั้นก็ทุ่มงบสร้างบ้านใหม่นะคะ ออกแบบสุดอลังการ แค่โครงสร้างบ้านแล้วก็การตกแต่งภายในเนี่ยก็ทำเอาตาลุกวาวค่ะ แม้ว่ายังไม่เสร็จดีนะคะ แต่ก็สวยงามมากจริงๆล่าสุดพี่ฮายเนี่ยก็เพิ่งออกมาเปิดเผยภาพมุมมุมหนึ่งของบ้านนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นห้องรับแขกกับการตกแต่งสุดหรูหรานะคะ โซฟาเบาะหนังสีทอง ที่ต้องบอกว่าไฮโซโบใหญ่มาก แค่โซฟาชุดเดียวนะคะ ก็ทอดยาวกินไปเกือบทั้งห้องค่ะ แถมยังออกมาแบบอลังการสุดๆนะคะ เข้ากับตัวบ้านมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีการตกแต่งด้วยนกยูงที่สยายหางเป็นทรงสวยงาม ยิ่งทำให้ห้องนี้เนี่ยอลังการดาวล้านดวงเข้าไปใหญ่ค่ะซึ่งพี่ฮายเนี่ยก็บอกว่านกยูงตระกูลเดียวกับหงอาภาชอบค่ะ งานนี้นะคะก็มีแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยว่าสวยมากน่าอยู่สุดๆ สมกับเป็นบ้านของตัวแม่จริงๆหรูหราสมฐานะค่ะ อืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ฮายเธอก็เคยออกมาเปิดใจในรายการหนึ่งนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เธอต้องการที่จะสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็เต็มที่ทุ่มไม่อั้นเลยก็ต้องมาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยจะสวยงามอลังการขนาดไหนค่ะ มาต่อกันที่ครอบครัวนี้กันบ้างนะคะถือว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนั่นคือพี่ป๋อแล้วก็พี่เอ๋พรทิพย์นั่นเองแต่ใครจะรู้นะคะว่าครั้งหนึ่งครอบครัวนี้เขาเคยมีการเซ็นใบหย่ากันตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ด้วยละค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังสุดอบอุ่นนะคะสำหรับครอบครัวของพี่ป๋อ ณัฐวุฒิและพี่เอ๋พรทิพย์ที่มีโซ่ทองคล้องใจนะคะเป็นลูกชายถึงสองคนก็น่ารักมากๆน้องภูดิตแล้วก็น้องเผานะคะและมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักออกมาให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันตลอดรวมไปถึงความหวานของคู่เลิฟนะคะที่คบหากันแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันมานานค่ะ แต่เห็นหวานขนาดนี้นะคะใครจะรู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเคยทะเลาะกันบ่อยจนถึงขั้นเซ็นใบหย่ากันมาแล้วโดยพี่ป๋อนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้เนี่ยผ่านรายการตีท้ายครัวค่ะว่าคือตอนนั้นเนี่ยผมกับเอ๋คือเราทะเลาะกันบ่อยมากจนต้องไปหาพระนะคะพระก็บอกว่าทะเลาะกันนักใช่ไหมก็ไปหย่าเลยและอีกสามเดือนเนี่ยค่อยมาแต่งกันใหม่ตอนนั้นก็โอเคได้เลยแต่พอจะไปเซ็นใบหย่าจริงๆมันก็มีความรู้สึกกลัวนะครับว่าถ้าอีกสามเดือนเกิดเอ๋ไปเจอใครขึ้นมาก็ไม่กล้าเซ็นถึงจะรู้ว่าเซ็นเล่นๆด้วยแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ทางการจริงๆก็ต้องมีการคุยกันว่าอย่าไปไหนนะมันรู้สึกรักเขาขึ้นมาเลยซึ่งวิธีของหลวงพ่อเนี่ยได้ผลเพราะหลังจากที่จดทะเบียนหย่าก็ทะเลาะกันน้อยลง งานนี้นะคะยังโดนแซวด้วยว่าหลังจดทะเบียนหย่าแล้วเนี่ยพี่ป๋อดูรักพี่เอ๋แบบเทิดทูนสุดๆนะคะหลงภรรยาหนักมากดีกว่าตอนไม่หย่าด้วยปกติเนี่ยเขางมงายอย่างอื่นส่วนคนนี้เขางมงายภรรยาคลั่งรักมากนะคะชมเมียสวย unfollow ทุกคนด้วยนะคะส่วนเรื่องเซ็นเช็คให้พี่เอ๋หนึ่งล้านบาทพี่ป๋อบอกเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าทำงานมาก็ให้ลูกให้เมียจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งดีๆที่จะทำให้ภรรยาก็ทำไปเถอะมันไม่ได้เสียเกียรติการยกภรรยาให้เป็นที่หนึ่งของบ้านเชิดชูเขาบ้างการยกให้เขาเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในชีวิตมันเสียความเป็นลูกผู้ชายตรงไหนก็ทำเอาเหล่าพิธีกรนั้นถูกใจนะคะแล้วก็ตบมือให้กับความคิดของเจ้าตัวกันรัวๆเลยละค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นคุณพ่อตัวอย่างมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นพ่อบ้านเนี่ยต้องดูพี่ป๋อเอาไว้เลยนะคะรักภรรยาเนี่ยเทิดทูนยิ่งชีพเลยละค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของพี่สิงโตนำโชคนะคะหลังจากที่เจ้าตัวนั้นก็ออกมาโพสต์ภาพไปกราบหลวงพี่โน้ตนะคะที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ทาง Facebook เดี่ยวนะคะได้มีการโพสต์ภาพประกาศอันเป็นข่าวมงคลนะคะว่าคุณโน๊ตอุดมนั้นได้เข้าพิธีอุปสมบทอย่างเป็นทางการเงียบๆนะคะที่วัดถ้ำพระบำเพ็ญบุญอำเภอพานจังหวัดเชียงรายตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ จนถึงตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลากว่า ห้า เดือนแล้วนะคะ หลังจากภาพของ Facebook เดี่ยว ล่าสุดค่ะนักร้องหนุ่มเสียงดีสิงโตนำโชคนะคะ ได้เข้ากราบหลวงพี่โน๊ตอุดม พร้อมแคปชั่นให้แฟนๆนั้นได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยก็มีข้อความระบุว่ามีใครคิดถึงหลวงพี่เหมือนผมบ้างครับ เอาบุญไถ่ชีวิตควายแม่ลูกอ่อนมาฝากเพื่อนๆที่รักทุกๆคนครับ ให้เพื่อนๆได้บุญกันเยอะๆด้วยเลยนะครับ สาธุสาธุครับผม